เอาละครับ ลองจินตนาการตามกันนะ โจเฉียงในร่างอวตารซอมบี้ที่ต้องบอกว่าแข็งแกร่งที่สุดของเขาเลยนะ กำลังเดินขึ้นบันไดเลื่อนที่มันหยุดนิ่งไปแล้วในห้างร้างแห่งหนึ่ง คือชั้นล่างเนี่ยแทบจะโล่งเลยนะครับ แต่พอเท้าก้าวแตะชั้นสองเท่านั้นแหละโอ้โห บรรยากาศเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนแบบ
หน้ามือเป็นหลังมือเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เสียงคำรามแบบฮะ เออคือมันดังมาจากทุกทิศทางเลย
อืม
มันไม่ใช่แค่เสียงซอมบี้ สิบยี่สิบ ตัวนะ แต่มันคือเสียงของฝูงขนาดใหญ่มาก
ใช่เลยค่ะ แค่เสียงก็บอกอะไรได้เยอะมาก มันบอกว่าชั้นสองนี่คือจุดรวมตัวของซอมบี้ทั้งห้างเลย ซึ่งมันก็แปลกนะ
ๆ แปลกมาก ทำไมต้องเป็นชั้นสอง
ถ้าเป็นคนธรรมดาได้ยินแบบนี้คือต้องวิ่งแล้ว ไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปแน่ๆ แต่สำหรับโจเฉียง สถานการณ์แบบนี้มันคือ
โอกาส
มันคือโอกาสค่ะ
พอเขาเดินขึ้นไปจนสุดทาง ภาพที่เห็นก็คือฝูงซอมบี้ที่อัดแน่นกันจนแบบ แทบไม่มีที่จะยืนจริง ๆ ครับ
อ๋อ
มันเลยเกิดคำถามขึ้นมาทันทีเลยว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่ ทำไมพวกมันทั้งหมดถึงมารวมกันอยู่แค่ชั้นนี้
ซึ่งถ้าเราลองเอาไปปฏิปต่อกับเบาะแสที่เราได้มาก่อนหน้านี้
ปืนกับปลอกกระสุนที่อยู่ข้างนอกนั่นเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันพอจะวาดภาพได้เลยนะ ว่าอาจจะมีกลุ่มผู้รอดชีวิตกลุ่มสุดท้ายที่หนีตายขึ้นมาบนนี้ แล้วชั้นสองนี่ก็กลายเป็นเหมือนเป็นสมรภูมิสุดท้ายของพวกเขา
แล้วก็เป็นจุดจบด้วย
ใช่ค่ะ การตายของคนกลุ่มใหญ่นี่แหละ ที่เป็นเหมือนแม่เหล็กชั้นดีเลย ดึงดูดซอมบี้ทุกตัวในบริเวณนี้ให้มารวมกัน แล้วก็ไม่ไปไหนอีก
แล้วความเงียบก็จบลงครับ เพราะสมุนซอมบี้แมมมอสในชุดเกราะของเขาเดินตามขึ้นมา
ตัวใหญ่นั่นน่ะเหรอคะ
ใช่ครับ เสียงเกราะเหล็กกระทบกันมันก็ดังพอที่จะทำให้ซอมบี้ทั้งชั้น หันขวับมาพร้อมกันเลย
อ่ะฮะ
แล้วคลื่นซอมบี้ก็เริ่มเคลื่อนตัวถาโถมเข้ามาหาพวกเขา
โห วินาทีนั้นสัญชาตญาณน่าจะบอกให้ถอยแล้วนะ
แต่โจเฉียงกลับคิดอีกแบบ เขามาที่นี่เพื่ออะไรล่ะครับ
ก็เพื่อล่า
ใช่ เพื่อล่าซอมบี้เก็บคะแนน แล้วนี่มันคือคะแนนมหาศาลที่เดินมาเสิร์ฟให้ถึงที่เลย
การตัดสินใจของเขาตรงนี้น่าสนใจมากนะ มันแสดงตัวตนของเขาเลยที่มองทุกอย่างเป็นแค่ทรัพย์สิน มองอันตรายเป็นแค่ตัวเลข
เป็นมุมมองของผู้ล่าจริง ๆ ครับ ว่าแล้วร่างอวตารสวิฟต์ก็พุ่งเข้าไปก่อนเลย เขาตวัดกรงเล็บแหลมคมนั่นใส่หัวซอมบี้ตัวแรก คือต้องบอกว่ากรงเล็บของร่างนี้มันโหดมากนะ
มันคมขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ทั้งยาวทั้งคม เหมือนมีดมาเชตี้มาติดอยู่ที่นิ้วอะครับ การสู้กับซอมบี้ธรรมดามันเลยเหมือน
เหมือนหั่นผักเลย
เหมือนเดินเข้าไปหั่นผักในตลาดเลยจริง ๆ ครับ
จริง ๆ มันคือการโชว์พลังให้เราเห็นก่อนเลยนะ ผู้เขียนเขาจงใจสร้างฉากนี้ขึ้นมาเพื่อตอกย้ำว่าโจเฉียงในร่างนี้แข็งแกร่งขนาดไหน
จัดการได้ง่าย ๆ เลย
ใช่ค่ะ จัดการซอมบี้ธรรมดาได้อย่างง่ายดาย เปิดทางให้พวกซอมบี้ของเขาตามขึ้นมาได้สบายๆ มันคือการปะทะกันระหว่างซอมบี้กลายพันธุ์ระดับหนึ่งกับซอมบี้ธรรมดา ซึ่งผลลัพธ์มันก็
ก็ชัดเจนอยู่แล้ว พื้นที่เต็มไปด้วยซากศพในเวลาไม่นานเลยครับ
อืม
ฉากนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเขาคุมเกมได้ทั้งหมดเลยนะ จนกระทั่งมีเสียงประหลาดดังขึ้นมาจากมุมหนึ่งของชั้น
เสียงอะไรอะคะ
เสียงตุ๊บ ตุ๊บ เป็นเสียงทุ้มๆที่ไม่เหมือนเสียงซอมบี้ทั่วไปเลยครับ มันดึงความสนใจของโจเฉียงไปทันที
และสิ่งที่โผล่ออกมาก็คือทำลายความมั่นใจทั้งหมดของเขาจนหมดสิ้นเลย เราเห็นแค่ใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งโผล่ออกมาจากมุมมืด แต่ที่มันผิดปกติสุดๆ คือคอของเธอ
คอที่มัน
ยาวเหยียดผิดธรรมชาติ แถมยังบิดงอเพื่อจ้องมองมาที่เขาโดยตรง
การออกแบบศัตรูตัวนี้มันน่าสนใจมากนะ คือมันไม่ได้ดูแค่แข็งแกร่ง แต่มันดูผิดที่ผิดทาง
มันดูน่าขนลุก
ใช่ครับ มันสร้างความรู้สึกไม่สบายใจแบบลึกๆเลย
และในวินาทีที่โจเฉียงรู้ว่านี่ไม่ใช่ซอมบี้กลายพันธุ์ธรรมดาแน่ๆ ระบบก็ส่งเสียงเตือนขึ้นมาในหัวเลย
เตือนว่าอะไรกะ
รังนางพญากลายพันธุ์ลำดับที่ สี่ แล้วก็ตามด้วยคำแนะนำที่ชัดเจนมากว่ายังไม่สายเกินไปที่จะออกไปตอนนี้
โห คำว่ากลายพันธุ์ลำดับที่ สี่ นี่แหละ คือจุดเปลี่ยนของเรื่องเลย ที่ผ่านมาเราเห็นแต่ระดับ หนึ่ง หรือ สอง
นี่กระโดดไปไกลมาก ใช่ค่ะ แต่ที่สำคัญกว่าตัวเลข คือคำเตือนของระบบ นี่เป็นครั้งแรกเลยมั้งที่ระบบ ซึ่งปกติเป็นแค่เครื่องมือในการอัปเกรด กลับแสดงออกเหมือนมีเจตนงของตัวเอง
เหมือนมันกำลังตะโกนบอกเขาเลย
ใช่กำลังตะโกนบอกว่าหนีไปซะ นายสู้ไม่ได้แน่ นี่มันเปลี่ยนสถานะของระบบไปเลยนะ จากแค่ ยู ไอ ในเกมกลายเป็นเหมือนสัญชาตญาณเอาตัวรอดที่จับต้องได้เลยค่ะ
โจเฉียงไม่ลังเลเลยครับ สั่งถอยทัพทันที
แต่
แต่ดูเหมือนจะช้าไปนิดเดียว เพราะรังนางพญาก็เริ่มเคลื่อนไหวเหมือนกัน เผยให้เห็นรูปร่างเต็มๆของมันที่ เอ่อ ต้องบอกว่าหลุดโลกไปเลย
มันเป็นดีไซน์ที่น่าขยะแขยงอย่างสร้างสรรค์มาก หัวเป็นผู้หญิง คอยาวเหมือนยีราฟ แต่ลำตัวกลับเป็นก้อนกลมๆเหมือนลูกบอลยักษ์
มีแขนขาสี่ข้างคอยค้ำยันร่างเอาไว้
แต่จุดที่เด่นและน่ากลัวที่สุดคือช่องท้องขนาดใหญ่ ที่มีตัวดูดสีแดงสุดเหมือนดอกเบญจมาศอยู่ตรงกลาง
อือหือ
มันคือส่วนผสมของความงามกับความน่าสะพรึงกลัวที่ลงตัวมาก
ในขณะที่สมุนของเขากำลังแตกตื่นวิ่งหนีลงบันได รังนางพญาก็เริ่มโจมตีครั้งแรก
มันพุ่งเข้ามาเหรอคะ
ไม่ได้พุ่งเข้ามาครับ แต่มันยกท้องขึ้นนิดหน่อย แล้วไอ้ตัวดูดรูปดอกเบญจมาศนั่นน่ะก็พ่นก้อนเมือกสีเขียวเหนียวๆออกมาใส่โจเฉียงด้วยความเร็วสูงมาก
โจเฉียงหลบได้ทัน แต่ก้อนเมือกนั่นพอตกถึงพื้นคอนกรีตก็เกิดเรื่องเลย
เสียงชาดังขึ้นมาพร้อมควันเลยครับ พื้นปูนถูกกัดกร่อนเป็นหลุมลึกเลย
แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ก้อนเมือกนั่นมันยังไม่หยุด มันเริ่มขยับได้
ใช่ ตอนแรกเขาก็คงคิดว่าเป็นแค่กรดธรรมดา แต่เปล่าเลย ก้อนเมือกนั่นมันค่อยๆ ปูดขึ้นมาเป็นฟองห้าฟอง แล้วฟองก็แตกออกปุ๊บ กลายเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเท่ากำปั้นห้าตัวกระโจนออกมา
รูปร่างเหมือนกบ แต่ทั้งตัวชุ่มไปด้วยของเหลวที่กัดกร่อนได้
นี่มันไม่ใช่การโจมตีธรรมดาแล้วนะ
มันคือการเปลี่ยนรูปแบบการต่อสู้ไปโดยสิ้นเชิงเลย จากเดิมที่เป็นการสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่ง ตอนนี้มันกลายเป็นการต่อสู้กับศัตรูที่สร้างศัตรูเพิ่มได้เรื่อย
โห แบบนี้จะไปสู้ไหวยังไง
ๆ มันไม่ใช่แค่การโจมตีทางกายภาพ แต่เป็นการโจมตีเชิงชีวภาพที่เพิ่มจำนวนได้แบบทวีคูณ นี่คือความสามารถที่ออกมาเพื่อจัดการกับนักสู้ที่เก่งๆ แต่มาตัวคนเดียวโดยเฉพาะเลย
แล้วเจ้าแมลงพิษห้าตัวนั่น ก็พุ่งเข้าใส่โจเฉียงพร้อมกันเลยครับ พลังกระโดดมันสูงมาก
อืม
แถมของเหลวที่เคลือบตัวมันอยู่ แค่กระเด็นมาโดนร่างสวิตของโจเฉียง ก็เกิดเป็นรูไหม้ทันที
โอ้โห
ตอนนี้เขาเข้าใจแล้วว่าทำไมระบบถึงบอกให้หนี
แน่นอนที่สุด ความสามารถแบบนี้น่าสิ้นหวังมากมา ลองคิดดูสิคะ ถ้ามันพ่นออกมาสิบก้อน
นั่นก็หมายถึงกองทัพแมลงพิษ ห้าสิบ ตัว
ใช่ค่ะ ที่ทั้งเร็วและมีฤทธิ์กัดกร่อนรุนแรง ใครจะไปรับมือไหว มันเป็นความสามารถที่ทำลายขวัญกำลังใจคู่ต่อสู้ได้ดีมาก
โจเฉียงพยายามสู้นะครับ เขาเหวี่ยงกรงเล็บตัดร่างแมลงพวกนั้น
แต่
แต่ทุกครั้งที่ทำลายได้ ของเหลวจากตัวมันก็สาดกระเซ็นกลับมาสร้างความเสียหายให้ร่างของเขาอยู่ดี
เหมือนยิ่งสู้ยิ่งเจ็บตัวเอง
ถูกต้องครับ แต่แล้วรังนางพญาก็พ่นเมือกก้อนที่สองออกมา คราวนี้เขาหลบไม่พ้น โดนเข้าไปเต็มๆที่ลำตัวเลย
ภาพที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น มันสยดสยองมาก ร่างสวิปของเขาถูกฤทธิ์กรดกัดกร่อนจนเนื้อหนังพังทลายลงไปส่วนหนึ่ง
แต่นั่นยังไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายที่สุด
ก้อนเมือกที่อยู่บนตัวเขาเริ่มฟักตัว มันก่อร่างสร้างเป็นแมลงมีพิษอีกห้าตัวขึ้นมาบนร่างกายของเขาเองเลย
อือหือ
เหมือนกับว่าร่างอวตารของเขาถูกใช้เป็นรังฟักตัวให้กับศัตรู
เป็นภาพที่น่ากลัวจริงๆนะครับ ร่างกายที่เขาภาคภูมิใจที่สุดกำลังถูกใช้เพื่อสร้างศัตรูขึ้นมา พอตระหนักว่าร่างอวตารสวิฟที่สมบูรณ์แบบที่สุดของเขากำลังจะถูกทำลายลงอย่างสมบูรณ์ โจเฉียงก็ตัดสินใจอย่างเด็ดขาด
เขาทำยังไงคะ
ในเมื่อต้องเสียมันไปอยู่แล้ว เขาก็จะใช้มันให้เป็นประโยชน์ครั้งสุดท้าย
เป็นการตัดสินใจที่แสดงให้เห็นถึงการปรับตัวและความเด็ดเดี่ยวของเขาเลยนะ เขาเปลี่ยนจากฝ่ายตั้งรับที่กำลังจะแพ้ มาเป็นการบุกแบบ
แบบยอมตายด้วยกัน
ใช่ค่ะ เขาเลิกสนใจแมลงตัวเล็กๆ พวกนั้นแล้ว แต่พุ่งเป้าไปที่ต้นตอของปัญหาคือ ตัวรังนางพญาโดยตรง แม้ร่างกายของมันจะใหญ่โต แต่เขามองเห็นจุดอ่อนของมัน นั่นคือความเชื่องช้าที่เกิดจากท้องที่หนักอึ้งนั่นเอง
แล้วฉากไคลแม็กซ์ก็เริ่มขึ้นครับ โจเฉียงรีดเค้นความเร็วทั้งหมดที่ร่างสวิฟต์ยังพอมีเหลืออยู่ พุ่งทะยานเข้าใส่รังนางพญาโดยไม่สนใจเมือกพิษที่มันพุ่งสวนออกมาแล้ว
คือยอมแลกเลย
ยอมรับความเสียหายบางส่วน เพื่อรักษาระยะและโมเมนตัมในการพุ่งชนเอาไว้
ระยะทาง สิบ กว่าเมตรนี่ใช้เวลาแค่พริบตาเดียวสำหรับร่างสวิฟต์เขากระแทกเข้าที่ท้องขนาดมหึมาของรังนางพญาเต็มแรง แล้วก็ใช้กรงเล็บที่เริ่มผุกร่อนของเขา ฉีกกระชากอย่างบ้าคลั่ง เสียงฉึกฉึกดังไม่หยุดเลย
มันคือการโจมตีที่ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง ไม่มีการป้องกัน มีแต่การทำลายล้างเท่านั้น
รังนางพญากรีดร้องโหยหวนเลยสิคะ
ใช่ครับ มันพยายามจะสู่กลับ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะท้องที่ใหญ่โตเป็นอุปสรรค และในที่สุดท้องของมันก็ถูกฉีกจนทะลุ ของเหลวสีเขียวข้างใน ระเบิดทะลักออกมา สาดกระจายไปทั่วทุกทิศทาง
มันรุนแรงขนาดที่เนื้อหนังของร่างอวตารหลอมละลายลงในพริบตา เผยให้เห็นโครงกระดูกข้างใน ก่อนที่ทุกอย่างจะสลายไปจนหมดสิ้น เป็นการแลกชีวิตที่สมบูรณ์แบบมาก
ร่างอวตารของโจเฉียงถูกทำลายลงอย่างสมบูรณ์ครับ จิตสำนึกของเขาถูกดึงกลับไปยังร่างหลัก แต่เขาก็ทำสำเร็จ
เขาสามารถโค่นรังนางพญากลายพันธุ์ลำดับที่ สี่ ลงได้
ใช่ครับ และในวินาทีสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะจบลง ระบบก็ได้แจ้งข้อความสำคัญขึ้นมาว่า คุณได้รับชิ้นส่วนของรังนางพญา
ชัยชนะครั้งนี้มันเป็นชัยชนะที่ราคาแพงมากๆจริง ๆ นะคะ เขาสูญเสียร่างอวตารที่แข็งแกร่งที่สุดไป ซึ่งน่าจะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดของเขาเลยตั้งแต่เริ่มเรื่องมา
แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือ ชิ้นส่วนของรังนางพญา
ซึ่งนี่แหละค่ะคือสิ่งที่น่าสนใจที่สุดในตอนนี้
นั่นสิครับ ชิ้นส่วนที่ว่านี่มันคืออะไร มันจะให้ความสามารถแบบไหนกับเขา หรือมันจะเป็นวัตถุดิบสำหรับสร้างอวตารตัวใหม่ที่
ที่อาจจะมีความสามารถในการสร้างสมุนดักรังนางพญาได้ ความเป็นไปได้มันเยอะมาก
น่าสนใจมาก
และที่สำคัญกว่านั้น การเผชิญหน้ากับศัตรูระดับ สี่ ตัวนี้ มันเปลี่ยนมุมมองของเราต่อโลกใบนี้ไปเลย มันบอกเราว่าข้างนอกนั่นยังมีสิ่งมีชีวิตที่อันตราย และมีรูปแบบการโจมตีที่ซับซ้อนกว่านี้รออยู่อีกเยอะ
อืม
คำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายก็คือ รังนางพญาตัวเนี้ยเป็นแค่บอสหายากที่บังเอิญมาเจอ หรือว่ามันคือมาตรฐานใหม่ของความอันตรายในโลกภายนอกที่เขากำลังจะก้าวออกไปสำรวจกันแน่
การต่อสู้ครั้งนี้ มันเลยไม่ใช่แค่การชนะศัตรูที่เก่งขึ้นนะครับ แต่มันคือการเปิดโลกทัศน์ของทั้งโจเฉียงและคนอ่านไปพร้อม ๆ กัน ว่าเกมเอาชีวิตรอดนี้
มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นจริง ๆ
และนี่ก็คือเรื่องราวการต่อสู้ที่ดุเดือดและเต็มไปด้วยแง่มุมให้ขบคิดในบทนี้ครับ หากไม่อยากพลาดการเจาะลึกเรื่องราวที่เข้มข้นแบบนี้ในตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ